วันนี้นะคะเรานำพระสถูปในรูปทรงสถูป of Enlightenment พระสถูปแห่งการตรัสรู้ในขนาดความสูง สามสิบสอง เซนติเมตร ซึ่งในแพ็คนะคะเราจะมีมอบให้สองกล่องนะคะ ซึ่งนะคะลูกค้าต้องการที่จะนำไปถวายในวันทอดกฐินนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนะคะห่อแพ็คให้สวยงามนะคะ เพื่อเอ่อควรค่าแก่การถวายบูชานะคะ ซึ่งนี่เลยเราต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะคะ เราจะใช้ผ้าห่อนี้เลยค่ะ นี่เป็นผ้าห่อยอดนิยมของเราของทางเพจเราเลยนะคะ นี่ก็เป็นผ้าห่อพระคัมภีร์หรือว่าผ้าห่อของมงคลในขนาด อันนี้เป็นถ้ากล่องสองกล่องนี้นะคะ เราจะใช้เป็นไซส์ L ไซส์ที่มีขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ สวยงามมากนะคะ ผืนใหญ่เลยนะคะ ผืนนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าบางท่านนะคะ ก็จะซื้อไปนะคะ เป็นผ้าคลุมได้เลยนะคะ สามารถนะคะนำมาเป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ แล้วก็ซื้อสองอันสลับนะคะ แล้วก็ปูเฉียงให้เกิดความสวยงามนะคะ โอเค หามุมนิดนึงนะคะ มุมอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นได้มากกว่าผ้าห่อคัมภีร์นะคะ สามารถนำมาห่อของมงคลต่างๆได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะห่อให้สวยงามนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าจะนำไปถวายวัด เอ่อ งาน งานวันทอดกฐินพรุ่งนี้นะคะ จัดส่งโดยไรเดอร์ ดังนั้นแล้วเราไม่ต้อง bubble อะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเราแค่ bubble ข้างนอกนะคะ ให้ปกป้องตอนที่ เอ่อ ไรเดอร์นะคะ ได้ถือไปนะคะ ก็โอเคนะคะ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ นี่ก็โอเคนะคะ ในตัวเองก็จะมีการแพ็คเรียบร้อยนะคะ เราจะทำเป็นแนวตั้งนี้ โอเคค่ะ ก็จะทรงสูงนิดนึงนะคะ การห่อไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็เป็นการห่อที่ง่ายมากนะคะ ก็จะห่อไปด้วย โอเค นี่ค่ะ เหมือนเราห่อของขวัญนนะคะ โอเค ใกล้เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวก่อน โอเค อ่า นี่ นี่ละ มานี่ค่ะ นี่เลยนะคะ ความสวยงามอยู่ตรงนี้ โอเค นี่เลยค่ะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามแล้วก็ดูทรงคุณค่ามาก เดี๋ยวนะคะ จะให้เห็นชัดๆ เห็นไหมเอ่ย เห็นแล้วนะคะ นี่เลย หนักนิดนึงนะคะ ก็ <laughs> สองชิ้นนี้ตกอยู่ที่ เอ่อ สามจุดแปด กิโลกรัม ก็คือเกือบสี่โลนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าอาจจะต้องนำมาตั้งใส่พานแล้วก็ถวาย อ่า เห็นไหมคะ เรียบร้อย สวยงาม ทรงคุณค่าแด่การถวายบูชาเลยค่ะ จบในตัว โอ้โห สวยมาก และนี่ก็คือ นี่คือพระสถูปในรูปทรงนี้ค่ะ เราก็นำมาห่อแพ็คแบบนี้นะคะ มอบไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเรียก ไรเดอร์ให้มารับของนะคะ แต่ก่อนที่จะ เอ่อ ส่งไรเดอร์เราต้องเตรียม bubble เหมือนกันนะคะ เพื่อกว่าจะถึงมือลูกค้านะคะ เราก็ต้อง bubble seal เอ่อ wrap ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่กล่องแพ็คนะคะ เปิดออกมาก็ลูกค้าก็สามารถนำสองนี้นะคะ ชิ้นนี้ไปนำถวายนะคะ ที่วัดท่าซุง โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ก็นำมารีวิวนะคะ ให้หลายท่านได้ชื่นชมไปพร้อมกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ